เคยรู้สึกไหมครับว่ามันมีกำแพงอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นคอยกั้นเราไม่ให้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็นจริง ๆ กำแพงที่ว่าเนี่ยมันสร้างมาจากความกลัว ความกลัวที่จะถูกคนอื่นเกลียดนั่นเองครับ วันนี้เราจะมาลองพังกำแพงนั้นไปพร้อมๆกันนะครับ โดยจะมาสำรวจความจริงที่ว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้เลยที่ต้องเจอคนที่ไม่ชอบเรา ผ่านเรื่องราวแล้วก็บทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้งมากๆ ของคุณเขื่อนโดนัยกันครับ โห ประโยคนี้คือแบบเป็นแก่นของทุกอย่างที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยครับ มันเหมือนเป็นคำเตือนที่ทรงพลังมากๆเลยนะว่าการที่เราพยายามวิ่งไล่ตามความพอใจของทุกคนเนี่ย มันมีราคาที่ต้องจ่าย แล้วราคานั้นมันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยนะครับ แต่มันคือการที่เราค่อยๆสูญเสียความเป็นตัวเองไปทีละนิดทีละนิด จนวันหนึ่งเราอาจจะหันมาเกลียดคนที่เราเห็นในกระจกซะเอง ซึ่งเอาจริง ๆ มันน่ากลัวกว่าการถูกใครก็ไม่รู้มาเกลียดเยอะเลยครับ โอเคครับ อย่างแรกสุดเลยนะที่เราต้องยอมรับให้ได้ก็คือไอ้ความคิดที่ว่าจะทำให้ทุกคนบนโลกนี้มารักเราได้เนี่ย มันคือภารกิจที่เป็นไปไม่ได้เลยครับ มันเป็นเกมที่เราถูกเซตมาให้แพ้ตั้งแต่เริ่มอยู่แล้ว คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการถูกไม่ชอบเนี่ย มันไม่ใช่สัญญาณว่าเราทำอะไรผิดนะ แต่มันคือผลลัพธ์ที่ธรรมดาที่สุดเลย ของการที่คนเรามันอยู่ร่วมกันแบบหลากหลาย ลองนึกภาพง่ายๆนะครับว่าตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนดาวดวงหนึ่งพอเราตัดสินใจว่าจะส่องแสงในแบบของเราเองปุ๊บ แสงนั้นมันก็ต้องไปกระทบตาใครบางคนที่อาจจะไม่ชอบความสว่างแบบนั้น และนั่นแหละครับ คือเรื่องที่โคตรจะปกติในจักรวาลนี้เลย ตัวเลขที่เห็นอยู่นี่คือศูนย์นะครับศูนย์คือจำนวนคนที่คุณเขื่อนเคยเจอมาตลอดชีวิตการทำงานด้านสุขภาพจิต ที่บอกว่าตัวเองไม่เคยถูกใครเกลียดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ใช่แล้วครับ ไม่เคยมีเลยแม้แต่คนเดียว เรื่องนี้มันบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าการตั้งคำถามว่าทำยังไงให้คนไม่เกลียดเราเนี่ย มันก็เหมือนกับการพยายามวิ่งไล่จับสายรุ้งนั่นแหละครับ คือมันสวยนะ แต่ว่ามันไม่มีอยู่จริง เอาล่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่ากับดักของการพยายามเอาใจคนอื่นเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน เราลองมาดูเรื่องราวชีวิตจริงของคุณเขื่อนกันเลยดีกว่าครับ อันนี้คือบทพิสูจน์ที่มีชีวิตเลยนะว่าไม่ว่าเราจะเลือกเดินไปทางไหน มันก็มีคำตัดสินรอเราอยู่ข้างหน้าเสมอ เห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหน ชีวิตก็จะโดนตัดสินอยู่ดี ตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นยังไม่เปิดตัว ก็โดนหาว่าเป็นคนเฟกพอเปิดตัวก็โดนเหยียดเพศ พอแต่งงานก็บอกว่าทำเพื่อคอนเทนต์ พอหย่าก็โดนกล่าวหาว่าแต่งเพื่อเอาวีซ่า คือขนาดไปบวชเนี่ยนะ ก็ยังโดนวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมอีก สิ่งนี้มันพิสูจน์ให้เห็นแบบชัดๆเลยครับว่า เราไม่มีทางทำให้ทุกคนพอใจได้จริง ๆ และการพยายามทำแบบนั้นอ่ะ มีแต่จะทำให้เราเจ็บเอง โอเค พอเรายอมรับได้แล้วว่า ความเกลียดชังมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะคำถามต่อมาที่น่าสนใจกว่าก็คือ และความเกลียดเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่ มันเกี่ยวกับเราจริง ๆ หรือเปล่า ในส่วนนี้นะครับ เราจะมาสวมบทเป็นเหมือนนักสืบทางจิตวิทยากัน เพื่อตามหาต้นตอที่แท้จริงของความเกลียดชังครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ยนะครับเขามีชื่อเรียกสิ่งนี้ว่า projection หรือถ้าให้พูดง่าย ๆ ก็คือการโยนเงาครับ นึกภาพตามนะครับว่าทุกคนเนี่ยมีเงาของตัวเองซ่อนอยู่ เป็นด้านที่เราอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่พอเขามาเห็นอะไรบางอย่างในตัวเราที่มันดันไปสะกิดเงาของเขาพอดี แทนที่เขาจะหันกลับไปจัดการกับเงาของตัวเอง เขากลับเลือกทางที่ง่ายกว่า คือโยนเงานั้นมาแปะใส่เราซะเลย เหมือนเรากลายเป็นจอหนังให้เขาฉายความรู้สึกที่ตัวเองไม่อยากยอมรับนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆเลยนะ ลองนึกถึงเหตุการณ์ในห้องเรียนก็ได้ครับ สมมุติมีเด็กคนหนึ่งที่บ้านสอนมาให้กล้าแสดงออก เขาก็ยกมือถามคำถามในห้องเรียน แต่เพื่อนอีกคนนึงดันถูกสอนมาว่าการถามเยอะๆเนี่ยมันคือการอวดเก่ง เขาก็จะมองการกระทำเดียวกันเป๊ะเลยนะว่าเป็นการอยากเด่นแล้วก็รู้สึกไม่ชอบขี้หน้าขึ้นมาซะงั้น เห็นไหมครับว่าการกระทำเหมือนกันเด๊ะ แต่แว่นตาที่แต่ละคนใส่เพื่อมองโลกใบนี้เนี่ยมันคนละสีกันเลย ประโยคนี้คือสรุปทุกอย่างได้ดีมากครับ ความเกลียดชังที่พุ่งมาหาเราเนี่ย เอาเข้าจริง ๆ ส่วนใหญ่มันไม่ใช่เรื่องของเราเลยแม้แต่นิดเดียว มันคือเสียงสะท้อนจากปัญหาในใจของเขาเอง เราก็เป็นแค่กระจกเงาที่ไปสะท้อนสิ่งที่เขารับไม่ได้ในตัวเองออกมา แล้วแทนที่เขาจะซ่อมกระจกของตัวเองอะครับ เขากลับเลือกที่จะปาหินใส่กระจกอย่างเราแทน พอเราเข้าใจแล้วนะครับว่าความเกลียดชังจากข้างนอกเนี่ยส่วนใหญ่มันไม่ใช่เรื่องของเราเลย ทีนี้แหละครับ ถึงเวลาที่เราจะหันกลับมาดูในสนามรบที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือข้างในใจเราเอง มาดูกันครับว่าการที่เราพยายามหลบหินที่คนอื่นปามาตลอดเนี่ย มันสร้างบาดแผลให้เราลึกแค่ไหน ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ามีคน 100 คน เราก็ต้องใส่หน้ากาก 100 แบบเพื่อเอาใจพวกเขาทุกคน และทุกครั้งที่เราเปลี่ยนหน้ากากเนี่ย ชิ้นส่วนของใบหน้าที่แท้จริงของเรา มันก็จะค่อยๆ หลุดร่วงไปทีละนิด จนวันหนึ่งเราอาจจะจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าหน้าตาจริง ๆ ของเราเป็นยังไง เหลือแต่ความว่างเปล่า แต่ถ้าเราเลือกที่จะเป็นตัวเอง มันคือการเลือกที่จะถอดหน้ากากทั้งหมดออก แล้วก็รักในใบหน้าที่แท้จริงของเรา แม้ว่ามันจะมีริ้วรอยอยู่บ้างก็ตาม ความกลัวเนี่ยมันเหมือนโซ่ที่มองไม่เห็นเลยนะครับ มันล่ามเราเอาไว้ ไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้า ไม่ให้เราคว้าโอกาสดีๆ ที่เข้ามาในชีวิต และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดเลยก็คือความไม่แฟร์ของมัน คือคนหนึ่งพิมพ์ข้อความแย่ๆใส่เรา เขาใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีด้วยซ้ำแล้วเขาก็ลืมไปใช้ชีวิตต่อ แต่คำพูดพวกนั้นกลับกลายเป็นแผลเป็นในใจเราไปอีกเป็น 10 ปี มันไม่ยุติธรรมเลยจริง ๆ ครับ และในส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับมีเครื่องมือทางความคิดที่ทรงพลังมากๆ ชิ้นหนึ่งมาฝากกัน มันคือแบบทดสอบที่จะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ในวันนี้ได้ โดยใช้มุมมองของตัวเราเองในอนาคตที่ไกลที่สุด อยากให้ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามนะครับ วันนี้เราอายุ 75 แล้วกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้สบายๆ มองย้อนกลับไปในเส้นทางชีวิตที่เดินผ่านมา ในวินาทีนั้นเนี่ยอะไรกันแน่ที่จะมีความหมายกับเราจริง ๆคำวิจารณ์ของคนแปลกหน้าในอินเทอร์เน็ตที่เราไม่เคยเห็นหน้า หรือการที่เราได้ทำตามเสียงหัวใจของตัวเอง นี่คือเป้าหมายสูงสุดของชีวิตเลยครับ คือการสร้างชีวิตที่เมื่อเรามองย้อนกลับมาจากวัย 75 เนี่ย เราจะยิ้มแล้วพูดได้อย่างเต็มปากว่า ฉันไม่เสียดายเลยสักวันเดียว ที่วันนั้นซึ่งก็คือวันนี้นี่แหละ เราเลือกที่จะกล้าหาญเลือกที่จะทำตามหัวใจตัวเอง ถึงแม้จะมีเสียงคัดค้านก็ตาม เพราะความทรงจำของการได้ลงมือทำมันมีค่ากว่าความเงียบของการไม่ทำอะไรเลย เสมอครับ และสุดท้ายทุกอย่างก็วนกลับมาที่คำถามข้อเดียวที่ทรงพลังที่สุดครับ เราทุกคนต้องเลือกว่าจะใช้ชีวิตเพื่อแบกรับความผิดหวังของใคร ระหว่างความผิดหวังของคนอื่น ที่อาจจะไม่ชอบตัวตนที่แท้จริงของเรา กับความผิดหวังของตัวเราเองในวัย 75 ปี ที่จะมองย้อนกลับมาแล้วเสียใจ ที่ไม่กล้าพอที่จะใช้ชีวิตของตัวเอง คำตอบของคำถามนี้ไม่ได้อยู่บนสไลด์หรอกครับ แต่อยู่ในใจของแต่ละคน และมันจะกำหนดทุกย่างก้าวของเรานับจากนี้ไปครับ